ดูนะครับพี่น้อง แบบสลัดสอันนี้ ว้าว อันนี้จะเป็นห้องของ แม่ต้อม สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนะคะ เราอยู่ที่ตลาดเทศบาลตำบลสามแยกเลิงนกทานะคะ พี่น้องคะ นิลุยโทรมาว่าให้ซื้อปีกไก่สามโลนะคะ เพราะว่าได้ เพราะว่าบอดบิ๊กกับบอดแพรวเพิ่งเดินทางมา จากสมุยนะคะ เพิ่นสิมากินข้าวนำนะคะ พี่น้องคะ กินข้าวที่บ้านสวนนิรุยก็เลยว่าอยากกินย่างปีกไก่แล้วก็ แล้วก็ที่จะไปซื้อของมันไก่ไปให้ ลูกสาวนะคะ มากี้นะคะ แล้วก็เยต้อมนะคะกับอีพอนำนะคะน้องคะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนะจ๊ะ สั่งปีกไก่แล้วจุนก็จะได้สั่งฮอทดอกให้เพิ่นนำนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาฮอทดอกด้วย ไม่รู้ว่าเขาเปิดร้านหรือเปล่า แต่ต้องเดินไปดูก่อนนะคะทุกคนค่ะ ไปเดี๋ยวไปตลาดกัน นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปดูร้านก่อน ล่าสุดในตลาดไม่มีนะคะ เราก็เลยเดินมาที่ร้านเลย
พริกเต็มหรอครับ
ค่ะ จะไปย่าง นะคะปีกไก่สามโล นี่ฮอทดอกบ่ฮอทดอกด้วย อืม เดี๋ยวเราจูก็จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่บ้านสวนนิรุย นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนขอขับรถก่อน เดี๋ยวไปเอาข้าวมันไก่ก่อนนะคะพี่น้องคะ ร้านที่คุณแม่ต้อมชอบนะคะ ไปฝากคุณแม่กับลูกสาวแล้วก็คุณพ่อด้วยนะคะ โอเคจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะสั่งข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่สามกล่องสี่กล่อง ไว้เซลฟี่ถ่ายคลิปไปลง YouTube
พิเศษแล้วครับแค่กล่องครับ
พิเศษสี่
พิเศษสี่กล่องครับเป็นกล่องละสี่สิบบาทก็พอแล้วครับ
ค่ะ นะคะ ซื้อไปฝากคุณแม่ต้อมแล้วก็มากกี้นะคะ แล้วก็ ซื้อไปสี่กล่องละค่ะให้เด็กๆทุกคนนำอยู่หันค่ะผู้ใดอยากกินนะคะ แต่ข่าวว่าเพิ่นเพิ่นมากร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ ก็เลยซื้อไปฝากนางนะคะ คุณแม่ของนิรุยชาแนล ซื้อไปในอีเมลกสิลักกินพี่น้องค่ะ พวกเจ้าว่าบอเออ เดี๋ยวเราถึงบ้านสวนนิลุยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ นะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะจ๊ะ เออเจอกันกับพ่อบิ๊กแม่แพรวด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า
ว่า ว่าเอาอีห้านี่ล่ะพ่อเว้า
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนเราอยู่ที่ บ้านนิลุยชาแนล
ไปอยู่บ้านสวนก็คือว่าสิมากินข้าวเขาก็ได้กินหาตัวเจ้
นะคะทุกคนค่ะ
เจ้าเดียวนี่บ่
ดูสิ
แช่เบียร์ไว้ให้เจ้อยู่แปดขวด
เจ๊บิ๊กบอ
แช่เบียร์ไว้ให้เจ้บิ๊กอยู่แปดขวด
องค์ปู่พญานาคนะคะ ที่ไรพี่น้อง
เขากำลังเห็ดอยู่ พอใจแล้ว โอ้เออเออเดี๋ยวบอกเขาให้
นะคะทุกคนค่ะ เอาไม่รีไปใส่ยุย
มาท่าไหน
มา
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะไปหาคุณแม่ต้อมก่อน นะคะ
ไปเปิดไฟในบ้านไปเนี่ย
ใส่ในบ้านนะบอก เดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟในบ้านของ น้องยักษ์นะคะก็คือน้องนิลุยนะคะ นางคือยักษ์นะคะ นางเป็นยักษ์นางเป็นม่านนะคะ เปิดไฟกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ผ้าม่านแบบเลิศ ดูนะคะพี่น้อง แบบสลัดๆอันนี้ ว้าว อันนี้จะเป็นห้องของ แม่ต้อมนะคะเตียงเลิศนะคะอันนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะคะ เราจะมีการผ้าม่านเลิศมากนะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นห้องของนิรุยชาแนลนะคะพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวรอ เตรียมงานจัดงานนะคะเดี๋ยวจูนขอเอาข้าวมันไก่ เอา หน้าบ้านใส่ ยุ้ยถ้าฉันหัวฉันติถามเธอบอก
นี่แกนี่ เข้าไปแล้วก็อยุใส่มือ
ดามิตรดาพี่หอนมาหอดกระดา
เปิดให้อย่างในบ้านบอกเปิดอะไรไม่ไม่สิเขา
นี่บอ
เออ
ออกแล้วบอ
เออ
ออกแล้วบอ
ออกแล้ว ปิดในบ้านไปแล้วก็ปิดประตูไว้
ครับ นั่นนั่น นะคะล่าสุดดา ดาขอพี่น้อง ดูไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปหาเพื่อน โอ้
เธอบอกอีแม่นะ แล้วพาเสียงแม่เอาผ่ามาเช็ดตัวออกมา สวัสดีค่ะ
จะไม่แอบใส่กล่อง ยุย เฮ็ดเจ็บคักเดี๋ยวแป๊บ
มึงเดี๋ยวยุ่มหัวกูดิ
โอ้ยหาเบา ไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ เปิดฟืนเปิดไฟนะแม่เอ้ย อ้าวนี่
พักติวอ่ะ
ข้าวมันไก่นั่งมาข้าวมันไก่นะครับพี่น้องคะ
แม่กำลังเสียงไก่พักติวนะก่อนสิว่า
นั่งอยากกินข้าวมันไก่ร้านนั่งบอกว่า
ขอบใจนะจ๊ะ
ร้านนี้แซ่บนั่งมากันเลยว่า นั่งมากินนะครับพี่น้อง
แซ่บ
เออให้คุณพ่อให้มากกี้ด้วย
จิ้มก็แซ่บ
แมนก็คอยก็เรียกว่าเอาน้ำจิ้มให้เล่าอีกเขาว่า เพิ่มน้ำจิ้มให้เล่าอีกเขาว่าสี่นะคะ
แม่อยากได้พักติวได้ก็ว่าแม่ว่า
บอ อืม อีแม่แกงเห็ดอยู่
ต้มไก่แล้วหรอบ่
ไก่อันกำลังสิถอนขน
อืม
เขาสิออกมาพี่โลด
กำลังสิถอนคนเดี๋ยวฉันไปถอนเองก็ได้
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดซอยกันแน่จอนไป
อืม เอามือนี่ล่าสุด นี่เลยขา
พี่หมวยเหรอ
พี่หมวยค่ะ
พี่หมวยทักมาอยู่ขอบคุณค่ะ
อืมของพี่หมวยนะคะ
ชุดนอนจากพี่หมวยนะจ๊ะ
นั่งมาสีชมพูค่ะพี่น้อง นั่งมาใส่ชมพู
สวยสวยแต่ว่าคนเอามาส่งที่กี่ลาย
หอมไปคั่วยายหอมนะลูกเด้อ
โอ้ยล่าสุดพี่น้อง ล่าสุดแจกผักคั่วไก่บันนี้
ไปฟ้าไปเฮ็ดซอยต้อม
โอเคนะคะ เดี๋ยว ย้วย
เอาถุงไปน้ำกูว่า
นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เมลี่ไม่อยู่นะคะ เมลี่เข้าไงค่ะ
มันแพ็คหมูอยู่ในห้อง
โอเค เดี๋ยวเขาจะคุยกันนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะเฮาเฮ็ดกับข่าวกับนะอุ้ยล่าสุดนั่นลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะค่อยคุยกันนะคะทำกับข้าวก่อน